สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Patitta Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องราวดีๆทั้งเจ็ดวันของคุณกันค่ะ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสามกองนะคะ กองแรกเป็น Smoky Quartz กองที่สอง Rose Quartz กองที่สาม Fluorite เพื่อนๆคนไหนที่เลือกกองที่ดึงดูดใจได้มากที่สุดได้แล้วนะคะ สามารถข้ามไปยัง Timestamp ของคุณได้ค่ะ ส่วนใครที่สนใจจะทำสมาธิกับเราก่อน เราไปทำสมาธิพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ Smoky Quartz เรามาดูกันดีกว่า ว่าเรื่องราวดีๆในเจ็ดวันจะมีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างไรก็ตาม ดูเป็นกำลังใจนะคะ ชีวิตคุณคุณสามารถเลือกได้ค่ะ โอเค ใบแรกนะ Justice มาเลยนะจ๊ะ โอ้โห มากับความยุติธรรมเลยนะคะ ใบที่สองค่ะ Four of Cups นะ โอเค ใบที่สามค่ะ Knight of Pentacles Success โอ้ ความสำเร็จมาแล้วนะจ๊ะ โอ้ หมายเลขห้าค่ะ Growth หมายเลขสี่สิบห้านะคะ Sing แล้วก็อันนี้จะเป็นสีมงคลประจำเจ็ดวันนี้นะคะ เป็นหินโทพาส Forgiveness heals Time to release repressed anger as it's blocking your health and happiness โอ้อันนี้หินโทพาสนะคะ เขาบอกให้ให้อภัย การให้อภัยจะเยียวยาจิตใจจิตวิญญาณของคุณนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นความโกรธเกลียดนะ ความรู้สึกไม่ดีที่มันเก็บกดมาเนิ่นนานนะคะ ที่ตอนนี้คุณอาจจะลืมไปแล้วอะ แต่ว่าณเวลานั้นน่ะ คุณยังไม่ได้ให้อภัยไปนะคะ อาจจะเป็นสมมุติว่ามีเพื่อนสมัยเรียนอะทำอะไรให้คุณรู้สึกแย่นะคะ สมมุติว่าทำ ทำงานแล้วเอางานของคุณไปส่ง เออ แอบ แอบอ้างชื่อคุณอะไรแบบเนี้ยนะ คุณก็ยังแบบรู้สึกแย่อยู่ แต่ด้วยความที่คุณเติบโตมา คุณก็ลืมลืมมันไปแล้วนะคะ แต่ความเกลียดชังหรือว่าความรู้สึกไม่ดีมันยังอยู่ในใจของคุณนะ อะไรพวกนี้นะคะ เหมือนของที่เราเก็บไว้แบบเนิ่นนานแล้วอะ แล้วเราก็ลืมไปแล้วว่าในกล่องนั้นมันมีอะไรอะนะคะ ให้เคลียร์พลังงานตรงนั้นออกมานะคะ ให้ ให้อภัยไป ถ้าสมมติว่าไม่อยากจะไปแบบจำแบบเป็นรายละเอียดแบบนี้นะคะ คือพูดเป็นภาพรวมก็ได้ว่า ฉันให้อภัยตัวเองในทุกๆสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปนะ ฉันให้อภัยทุกๆคนในทุกๆสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับฉันนะ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตนี้ หรือว่าในชีวิตที่ผ่านมา ถ้าถ้าคุณเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ เออ ให้อภัยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วคุณก็เดินทางต่อไปใน energy ใหม่ๆที่คุณไม่ต้องแบกสิ่งเหล่านี้อยู่ภายในนะคะ อืม โอเค แล้วก็สีมงคลเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนะคะ มีสีชมพู อ่า อาจจะเป็นสีออกทองด้วยนะคะ เหลืองๆทองๆนะ อาจจะใส่เครื่องประดับที่เป็นสีทองหรือว่าสีโรสโกล ก็จะเสริมในช่วงนี้นะคะ อืม ถ้า ถ้าสะดวกก็ลองหาหินโทพาสมาใช้นะคะ เวลาเราทำสมาธิ เวลาที่เราบอกว่า ตั้งใจที่จะให้อภัยนะ อย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ ยังไงก็ตามต้องรักตัวเองก่อนนะ โอเค ทีนี้เนี่ยในช่วงเจ็ดวันนี้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะได้รับการตัดสินอะไรบางอย่างที่คุณรอมาเนิ่นนานนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดนะ ผลลัพธ์เนี้ยมันจะยุติธรรมที่สุดสำหรับคุณ ถ้าคุณไม่ได้รับในสิ่งนั้น ก็แปลว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไปตัดสินอะไรบางอย่างกับคนอื่นนะคะ แล้วคุณก็จะตัดสินด้วยความยุติธรรมด้วยเหตุและผลตามความเป็นจริง คุณจะไม่เอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณรักคนนั้นมากกว่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ คุณจะอยู่ในเป็นความเป็นกลางความยุติธรรมโอเค แล้วก็ บางคนอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อนิดนึงนะคะ นะ รู้สึกไม่ไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ หรือว่าชีวิตมันแบบติดติดขัดขัดอะไรบางอย่างนะ หรือว่าอยู่นิ่งนานเกินไปแล้วนะคะ ถ้าหากคุณลองไปทำสมาธิดูนะ ไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ หรือว่าเข้าสู่ธรรมชาติเนี่ย หรือจะถ้าคุณมีต้นไม้เล็กๆในบ้านอะเลี้ยงต้นไม้ไว้นะคะ ก็เอามาวางไว้ข้างๆเวลาที่คุณทำสมาธิก็ได้นะ อืม คุณสามารถที่จะแบบว่าลูบใบไม้แล้วก็แบบ นั่งทำสมาธิแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่นะคะ สมาธิมีได้หลายแบบ เอาที่เราถูกจริต อ่ะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าให้ใช้ธรรมชาติร่วมด้วยนะ ธรรมชาติร่วมด้วยจะเป็นประโยชน์ต่อคุณมากเลยนะ อย่างหินคริสตัลเนี่ยก็เกิดขึ้นจากธรรมชาติใช่ไหมคะ เออ เออ แต่บาง บางคริสตัลเขาก็ทำในแลบแหละ เออ นะ แต่ส่วนมากน่าจะเป็นจากธรรมชาติมากกว่าเนาะ โอเค ก็จะไปหาคริสตัลมาใช้ก็ได้ ถ้าไม่สะดวกก็หินอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อ่ะ ทำสมาธิปุ๊บ แล้วเดี๋ยวไอเดียอะไรบางอย่างจะมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำลังอยากที่จะมอบ ไอเดีย มอบความคิดอะไรใหม่ๆนะ หรือว่าความเข้าใจอะไรบางอย่าง ข้อมูลอะไรบางอย่างให้คุณได้รับรู้ ซึ่งอันนี้คุณต้องไปไปทำเองนะคะ ปฏิบัติก่อน คือนั่งสมาธิทำสมาธิให้ให้จูนสัญญาณคลื่นให้มันตรงกับคลื่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจะ ที่คุณสามารถจะรับข้อความเขาได้ก่อนนะคะ จิตให้นิ่งนะ นิ่งๆ เบาๆ สบายๆ นะคะ พอได้ไอเดียปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวคุณจะไปคิดวางแผนของเรื่องการเงินการงานนะคะ จะทำยังไงให้ชีวิตมันดีขึ้น คุณอาจจะไปจัดการจัดบ้านใหม่นะคะ ตอนนี้ดูว่า ชีวิตคุณมีอะไรอยู่บ้างนะ แล้วอะไรที่มันต่อยอดได้แบบว่าทักษะของคุณเนี่ย นะอะไรที่คุณอยากจะพัฒนาให้มันมากขึ้นกว่าเดิม คือเป็นการคิดอะไรประมาณนี้นะคะ ในการที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะ มันมีคำว่า growth ขึ้นมาก็คือแน่นอนว่ามันต้อง มีการพัฒนา มีการที่เจริญเติบโตนะ อาจจะด้านสติปัญญาด้วย อย่างเช่นการที่เข้ามาทำสมาธิภายในเนี่ยให้ให้ทุกอย่างมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนเวลาเราอาบน้ำเนี่ย การทำสมาธิก็เหมือนการคลีนนะคะ ในในด้านจิตจิตใจจิตวิญญาณให้มันสะอาดมากขึ้น แล้วคุณจะได้เข้าใจอะไรได้ ถูกต้องและชัดเจนยิ่งขึ้นนะ ยังไงก็ตามความสุขความสำเร็จรอคุณอยู่แล้วนะคะอ่า ถ้ารู้สึกเหนื่อยล้าหรือเครียดๆหรือว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆเนี่ยลองอ่า ร้องเพลงนะคะ เขาแนะนำให้ร้องเพลงแล้วจะช่วยคุณได้นะ จะปรับพลังงานของคุณได้ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ โอเคก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับ เรื่องราวดีๆใน เจ็ด วันของคุณค่ะ Patittaขอส่งพลังงานแห่งความรักและแสงสว่างให้กับทุกคนเลยนะคะ หากชอบกด like กด subscribe กับช่อง Patitta Tarot ได้ค่ะ จะแชร์ให้เพื่อนๆของคุณเข้ามาดูด้วยกันก็ได้นะคะ ยังไงก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้พูดคุยกัน ให้กำลังใจกันหรือว่าคุณอยากจะพิมพ์แบบ อยากจะขอบคุณเรื่องอะไรแบบนี้ก็เขียนไว้ได้นะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะ Rose Quartz เรามาดูกันค่ะว่าในเจ็ดวันนี้นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ตามชีวิตคุณคุณเลือกได้ค่ะ โอเค ใบแรก The World ว้าว โอ้ The World มาเลยนะคะ มาทั้งโลกเลย โอ้ Seven of Cups โอ้ มี choice มีทางเลือกต่างๆนะคะ เอามาดูกันต่อ Knight of Swords อือหือ Reconsider oh Reconsider หมายเลขสี่สิบสามนะคะ The Unexpected โอเค หมายเลขสองค่ะ Alone Time อันนี้เป็นสีมงคลสำหรับ เจ็ด วันนี้นะคะ Aqua Aura Healthy Communications and Relationship Heart-to-heart discussion and clear assertive communication help you understand and be understood โอเค แปลก่อนก็คือ การที่คุณพูดคุยกับใครบางคนนะคะ ด้วยอารมณ์ที่ดีมีจิตเมตตา พูดในสิ่งที่คิดสื่อสารออกมาให้ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ แต่ว่าไม่แบบไม่ aggressive อะไม่ไม่ฟังดูไม่ไม่เจ็บปวดนะคะ อ่า โอเค อาจจะมีการพูดคุยกันแบบว่าเปิดเปิดใจกันกับใครบางคนนะ แล้วคุณอาจจะต้องพูดความรู้สึกที่คุณเก็บกดมานานที่มันอาจจะไม่ไม่ใช่ความรู้สึกที่มันดีอะคุณต้องพยายามเลือกคำหรือว่าพูดพูดในแง่ที่แบบ ให้เขาเข้าใจคุณได้มากที่สุดนะคะ โดยที่ไม่ไม่บ่นไม่ว่าไม่ด่าอะไรแบบเนี้ย เออ เนาะเข้าใจเนาะ <laughs> พูดด้วยความแบบสุภาพแล้วมีเมตตานะคะ อืม เพื่อเพื่อที่อีกฝ่ายหนึ่งจะได้เข้าใจคุณเนาะ แล้วคุณก็จะได้เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรนะ สีที่เป็นมงคลจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ หรือว่าม่วงเข้มแบบม่วงอมน้ำเงินไวโอเลตแบบนี้นะคะ มีสีเขียวด้วยนะ อ่า สีเขียวด้วย สีเหลืองก็ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่า ประมาณนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็หาหินคริสตัล Aqua Aura มาช่วยได้นะคะ เวลาที่คุณจะไปคุยกับใครบางคนนะ ถ้าสะดวกนะ ไม่งั้นก็จะดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นหน้าจอมือถือแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ Aqua Aura เนาะ โอเค ทีนี้มาดูกันนะคะ ไพ่ทารอตบอกว่าคุณจะจบกับเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ สำหรับบางคนนะ คือ complete cycle completion นะคะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการที่มีทางเลือกให้คุณนะคะ ยังไงก็ตามทุกคนเนี่ยมีทางเลือกอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มีเรื่องที่คุณจะต้องเลือกนะ ว่าจะเอาอะไรดี จะไปยังไงดี จะเลือกเส้นทางไหนดีนะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวที่คุณจะได้มีโอกาสได้ไปย้ายไปต่างประเทศแบบนี้นะคะ หรือว่าได้เดินทางไปต่างประเทศนะ หรือว่ามันรู้สึกว่าไม่ไม่น่าจะใช่ในประเทศไทยอะนะคะ หมายถึงว่าถ้าคุณอยู่ที่ไทยเนาะ คือย้ายข้ามประเทศไป อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็คือรอ เหมือนว่ารอจังหวะนี้มานานแล้วนะคะ พอโอกาสเปิดขึ้นปุ๊บเนี่ยคุณจะแบบว่าค่อนข้างที่จะรีบตัดสินใจนะ ไม่ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณอยากจะออกไปจากมันมากแค่ไหนเนาะ แต่ดูว่าตัวเองค่อนข้างรีบนะคะ เออ รีบมากๆเลย <laughs> คือแบบพอรู้ปุ๊บเนี่ยไปปั๊บเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็จะมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณคาดคิดว่าเป็นเรื่องราวที่ดีละกันนะ เรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะ manifest อะไรนะคะ อยากจะให้สิ่งใดๆก็ตามเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ย คุณสามารถ พูด affirmation ได้นะคะ ก่อนนอนตื่นนอนเนี่ย ขอบคุณสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะ สมมุติว่าสมัครสอบได้เรียนที่นี่นะคะ ขอบคุณที่ มหาลัยนี้ รับฉันเข้าไปเรียนอะไรแบบเนี้ย ขอบคุณ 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 ขอบคุณตอนเช้า ขอบคุณตอนนอนอะลองทำดูได้นะคะ ยังไงมันมันไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย ไม่ใช่เรื่องที่เสียเงินอะไรอยู่แล้วนะ เป็นการที่แบบตั้งจิตใจว่าอยากจะดึงดูดให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแบบนี้คุณลองทำได้นะ ถ้ามีอะไรที่เป็น unexpected เข้ามาเนี่ย เออเหมือนในความรู้สึกส่วนตัวคือเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถ manifest ได้นะคะ reconsider คือมีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องกลับมาคิดทบทวนอีกที อย่างที่บอกว่ามันมีเส้นทางหรือว่ามี choice มาให้คุณเลือกมากมายเนี่ย คุณอาจจะต้องมาคิดทบทวนอีกทีว่ายังไงดีนะ คืออย่างที่บอกจิตใจเนี่ย จิตใจเนี่ยพอ โอกาสเปิดปุ๊บคุณอยากจะกระโจนเข้าใส่เลย ทีนี้พอ บางทีเราไม่ได้ คิดไตร่ตรองให้มันครบถ้วนใช่ไหมคะ ก็คือเราอาจจะพลาดในการที่วิเคราะห์อะไรบางอย่างไปได้ไง ทีนี้ขอให้คุณใจใจเย็นๆด้วย <laughs> เหมือนรีบพูดอะขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคิดทบทวน choice แต่ละ choice นะคะ มันดียังไงนะ อะไรคือดีที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้ คุณก็ลองคิดดูแล้วกันเนาะ alone time นะคะ ก็คือใช้เวลาว่างกับตัวเองนะ หาเวลาให้ตัวเอง หาเวลามาดูแลตัวเองนะคะ อาบน้ำแต่งตัวนะคะ หรือว่าจะทำเล็บนะคะ ทำผมอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่าหรือว่าโกนหนวดอะไรเงี้ย <laughs> นะคะ ดูแลร่างกายตัวเองเนาะ ยังไงก็ตามรักตัวเองให้มากที่สุดก่อนนะคะ รักแล้วก็ดูแลร่างกาย ดูแลสุขภาพ ทั้งกายและใจของคุณ ให้อยู่ในจุดที่เบาสบายมีความสุข ให้ได้มากที่สุดในแต่ละวันนะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะ Patitta ก็ขอส่งพลังงานแห่งความรัก และแสงสว่างให้กับทุกคนนะคะ หากชอบกด like กด subscribe กับช่อง Patitta Tarot ได้ค่ะ จะแชร์ให้เพื่อนๆของคุณเข้ามาดูด้วยกันก็ได้นะคะ ฝาก comment ไว้พูดคุยกันให้กำลังใจกันหรือว่าเขียนก็ได้ค่ะว่าคุณอยากจะให้อะไรมาเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนาะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะ Fluorite เรามาดูกันค่ะว่าเรื่องราวดีๆในเจ็ดวันของคุณจะมีอะไรบ้างนะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ยังไงก็ตามชีวิตของคุณคุณเลือกได้ค่ะ โอเค The Hangman โอ้ The Hangman คุณอาจจะกำลังเปลี่ยน mindset อยู่นะคะ โอ้ Four of Wands นะคะ Four of Wands มาเลยนะจ๊ะ สวัสดี โอเค โอเค Page of Cups อือฮึ Remain positive จะเห็นเห็นหน้าเขาไหมคะ เออ นะ ถือแบบว่าช่อดอกไม้นะคะ วิบวับวิบวับมาให้เลยนะคะนะ <laughs> โอ้ abundance หมายเลขสามสิบแปดนะคะ Hunter Moon โอเค หมายเลขเจ็ดนะคะ Burning Bowl Ritual Wow <laughs> Calcite Busy time and multitasking. Take charge of your schedule during this busy time and honestly assess your underlying reason for being busy. โอเค อันนี้เลือกขึ้นมาเป็นสีมงคลประจำเจ็ดวันนี้นะคะ เป็นสีเหลืองเนาะ สีเหลือง สีส้ม ประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นทองนะคะ เครื่องประดับทอง คือหินคริสตัลเนี่ยเขาเรียกว่าคาวไซต์ ถ้าสะดวกเนี่ยจะลองไปหาซื้อมาใช้ดูก็ได้นะคะ จะช่วยเสริมให้สิ่งดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในชีวิตคุณได้นะ เขาบอกว่าเป็น เดี๋ยวจะเป็นช่วงที่คุณจะมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ Busy time and multitasking เนี่ยต้องทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เขาบอกว่าให้คุณอย่าให้แบบสิ่งต่างๆเนี่ยภาระหน้าที่มันดึงคุณไปทางนู้นทีทางนี้ทีนะคะ ให้คุณเป็นผู้ควบคุมว่าคุณจะทำอะไรในตอนไหนนะ set priority คืออะไรที่จำเป็นต้องทำก่อนนะคะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยอะไรต้องทำให้เสร็จก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรที่รอไปทำตอนบ่ายๆได้อะไรประมาณนี้นะคะ ให้คุณเขียนตารางเวลาชีวิตตัวเองดูนะคะ จัดแจงเวลาให้ให้มันโอเค ไม่งั้นคุณจะเหนื่อยแล้วคุณจะหนักมากนะคะ แล้วมันจะดูยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยนะ เขาบอกว่าลองใช้เวลาสักนิดนึงนะ จัดตารางเวลาชีวิตดู แล้วก็ดูว่าที่คุณยุ่งยุ่งเนี่ย คุณเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นมากไปหรือเปล่า คือแบบทำงานที่แบบว่าจริงๆมันใช้เวลาแค่นิดเดียว แต่ด้วยความที่คุณอาจจะย้ำคิดย้ำทำหรือว่าต้องอยากให้มันออกมาดีที่สุดนะคะ ก็เลยใช้เวลาตรงนั้นนานมากกว่าที่มันจำเป็นหรือเปล่านะ อันนี้ก็ลองไปดูนะคะ แล้วแต่คนเนาะ ยังไงก็ตามสีเหลืองสีส้มสีทองนะคะ เป็นสีมงคลในช่วงนี้นะคะ ช่วงเจ็ดวันนี้ แล้วทีนี้เขาแนะนำว่าให้ทำ burning ritual นะคะ อันนี้จะเห็นว่าคนนี้คือแบบนะ คือการ burning ritual อ่ะ ให้คุณเขียนอะไรบางอย่างใส่กระดาษนะคะ แล้วก็เผาทิ้งนะ ในภาชนะที่ปลอดภัยนะคะ ระวังเรื่องอัคคีภัยด้วยนะ อ่ะ นั่นแหละ อย่างสมมุติว่าคุณ คุณอยากจะ ไม่กังวลในเรื่องใดๆอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณก็เขียนว่าจะละทิ้งความกังวลทั้งหมดที่มีนะคะ จะเชื่อมั่นในพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองนะคะ และพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลของเทวดานางฟ้าที่จะช่วยให้สิ่งต่างๆนะคะ เกิดขึ้นและเป็นไป ในทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตฉันปุ๊บอ่ะแล้วก็เผาทิ้งนะคะ คิดว่า จินตนาการว่าคุณได้ละทิ้งความทุกข์ความกังวลทั้งหมดออกไปแล้วนะคะ แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแทนที่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ เขาแนะนำให้คุณทำในช่วงเจ็ดวันนี้ และขอให้คุณอยู่ในจุดที่มีความสุขให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ remain positive เนี่ย เรื่องราวดีๆกำลังจะเข้ามาแล้ว หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยน mindset เปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นนะคะ คุณอาจจะไปได้รับรู้ คอนเซปต์อะไรบางอย่างนะคะสำหรับเรื่องราวในชีวิตเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่ามันใช่มันตรงนะ คุณจะละทิ้งความคิดเก่าๆนะคะ ความเชื่อเก่าๆออกไปนะคะ แทนที่ด้วยความเชื่อใหม่ที่คุณคิดว่าที่คุณรู้สึกเนี่ยเซนส์ได้ว่ามันใช่ มากกว่าสิ่งที่คุณเคยได้รับรู้มานะคะ หรือว่าคุณอาจจะมองสถานการณ์ชีวิตของคุณเนี่ย ด้วยมุมมองใหม่ มุมมองที่แตกต่างจากเดิมออกไปอ่าประมาณนี้นะคะ มีความยืดหยุ่นในตัวเองนะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่ารู้สึกนิ่งๆ รู้สึกอยากจะอยู่เฉยๆ มองดูสถานการณ์อะไรบางอย่างก่อนที่คุณจะตัดสินใจหรือว่าจะลงมือทำ อะไรใดๆก็ตามนะคะ อืม และทีนี้เนี่ยสำหรับบางคนนะคะ สำหรับบางคนอาจจะมีเซอร์ไพรส์ มีใครมาขอแต่งงานหรือเปล่า มีใครมาขอมั่นหมายหรือว่า อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ นะถ้าคนถ้ามีนะคนคนนี้จะเป็น Page of Cups เนาะอาจจะอายุประมาณไม่เกิน สามสิบสี่ สามสิบห้า นะคะ เป็นผู้ชายเนาะ หรือว่ามีพลังความเป็น masculine นะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้แต่แต่มีความที่แบบสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ไม่ไม่พึ่งพิงไม่ต้องไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงใคร แต่ว่าเป็นคนชอบขี้อ้อนหน่อยๆนะคะเออชอบขี้อ้อน ชอบเป็นคนตลกตลกอะ่ะอืมพูดจาขำๆอะไรแบบนี้คือชอบยิ้มสดใสร่าเริงนะคะ energy จะแบบว่าสดใสร่าเริงเหมือน The Sun มากเลยนะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ คนนี้อาจจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ หรือว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะมาขอขอมั่น ขอแต่งงานอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตแล้วนะ แบบเออมา spoil หรือเปล่า <laughs> ขอโทษด้วยนะคะถ้ามา spoil โอ้ยนะ คือน่าตื่นเต้นนะคะ ไม่งั้นก็ถ้าไม่ใช่เรื่องของการมาขอแต่งงานเนี่ย ก็คืออาจจะมีคนลักษณะประมาณนี้นะ มามามอบอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ อาจจะมาให้คำพูดอะไรดีๆก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณเปลี่ยนมุมมองในชีวิตของคุณเนาะ นะก็คิดประมาณนี้แล้วกันเขาเอาเขามาเอาอะไรที่ดีๆมาให้นะนะคะโอเค แล้วก็ความสุขความสมบูรณ์ในชีวิตเนี่ย มีอยู่นะคะในเจ็ดวันนี้นะถ้าตอนนี้ไม่มีเจ็ดวันนี้มีลุ้นนะคะมีลุ้นยังไงก็ตามนะคะแต่พอดีนะคะทำอะไรแต่พอดีพอ <laughs> ในเจ็ดวันนี้นะคะเอารวยรวยรวยนะคะร่ำรวยมั่งคั่งนะมีความสุขมากๆนะคะถ้าถ้าตัวเองเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้วนะก็อาจจะเป็นลูกก็ได้นะคะถ้ามีลูกชายหรือว่าอาจจะเป็นลูกสาวก็ได้แต่มี energy อย่างที่ลักษณะที่เล่าไปนะคะมีความสนุกสนานเฮฮานะคะเออประมาณนี้อาจจะนำสิ่งดีๆมาให้นะอาจจะเอาของขวัญมาให้คุณประมาณนี้ก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ครอบครัวนะถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะมีความสุขมากนะคะจะไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันหรือว่าอะไรในตัวคุณเองหนึ่งอาจจะยุ่งๆกับกับเรื่องกิจการที่คุณต้องทำด้วยก็ได้นะแต่ว่ามันจะสมบูรณ์ดีคือกลับมาบ้านเราก็รู้สึก รู้สึกสดชื่นรู้สึกได้เติมเต็มนะคะได้เป็นที่ที่ชาร์จแบตได้อย่างเต็มที่นะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอยากเก็บบ้านให้สะอาดในช่วงนี้นะคะก็ทำได้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะใกล้คือตอนที่ลงคลิปเนี่ยใกล้ฟูลมูนแล้วด้วยนะคะพอฟูลมูนเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนว่าอะไรที่เราไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไปแล้วเราก็จะกำจัดสิ่งนั้นทิ้งออกไปประมาณนี้นะคะโอเค ก็ความสุขความสำเร็จรออยู่นะคะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะก็คือไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ <laughs> โอเค Patitta ขอส่งพลังงานแห่งความรักและแสงสว่างให้กับทุกคนนะคะหากชอบกด like กด subscribe กับช่อง Patitta Tarot ได้ค่ะจะแชร์ให้เพื่อนๆของคุณเข้ามาดูด้วยกันก็ได้นะคะฝาก comment ไว้พูดคุยกันให้กำลังใจกันหรือว่าเขียน affirmation ว่าชีวิตคุณอยากขอบคุณเรื่องอะไรอยากจะให้อะไรมันเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ